สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ วิชาภาษาไทย 4 นะคะ รหัสวิชาท22102 ค่ะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ครูผู้สอนครู Kittima Tumwisut นะคะ ค่ะ เนาะนะคะ ความหมายนะคะนะคะ ความหมายฉบับราชบัณฑิตยสภานะคะนักเรียนนะคะ เมื่อปีพุทธศักราช 2554 เนาะได้ให้ความหมายไว้ว่านะคะ ข้อความหรือเหตุการณ์ที่เป็นมาหรือที่เป็นอยู่ตามจริงนะคะเรื่องหรือประเด็นที่เกี่ยวกับเหตุการณ์พฤติกรรมหรือสิ่งใดที่เกิดขึ้นที่มีอยู่หรือเป็นไปนะคะ ตามข้อเท็จจริงนะคะนะคะ อันนี้คือความหมายของข้อเท็จจริงเนาะนะคะ ข้อเท็จจริงนะคะ ถ้าพูดถึงแล้วก็คือเหตุการณ์ที่มีจริงหรือเป็นจริงหรือเกิดขึ้นจริงนะคะ ส่วนข้อคิดเห็นเป็นยังไงคะ ข้อคิดเห็นก็คือข้อความที่แสดงความรู้สึกนะคะ ความเชื่อ ความคิดเห็นหรือการคาดคะเนนะคะ ของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะคือเป็นสิ่งที่แสดงออกมาจากความรู้สึกนั่นเองนะคะ ไม่ได้สามารถพิสูจน์ได้เนาะนะคะเหมือนอย่างเช่นข้อคิดเห็นนะคะ ฉันรู้สึกว่าเขาชอบฉันนะ อันนี้ก็คือเราคิดเองนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเขาชอบหรือไม่ชอบเรา อันนี้เราไม่รู้นะคะ แต่อันนี้คือความคิดของเรา เราคิดว่าเขาชอบฉันนะนะคะหรือเข้าข้างตัวเองเนาะนะคะความรู้สึกนึกคิดนะคะ ต่อมานะคะ เขาไม่น่ากินเยอะเลยอันนี้ก็เป็นข้อคิดเห็นเหมือนกันนะคะ คือไม่น่ากินเยอะเลยเนาะนะคะ อันนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นของเรานะคะไม่มีถูกหรือผิดนะคะ ก็คือเป็นการแสดงความคิดเห็นนะคะ ต่อมานะคะ ฉันว่านายกหล่อดีนะ แต่เขาว่าแก่ไปหน่อย อย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นข้อคิดเห็นนะคะ จะเหมือนหรือแตกต่างกันก็ได้นะคะ ความคิดซึ่งไม่ได้มีการกำหนดมาว่าเกิดขึ้นจริงนะคะทีนี้หลักสังเกตนะคะหลักสังเกตของข้อคิดเห็นดูได้จากอะไร มักจะมีคำว่าน่าจะคงควรนะคะอย่างเช่นผมว่าเขาดีเกินไปมีคำว่าว่าเห็นไหมคะว่าน่าจะคงควร เธอน่าจะมาให้เช้ากว่านี้นะ เขาคงจะคิดได้ด้วยตนเองนะคะ เธอควรจะบอกครูก่อนนะ อันนี้คือเป็นการแสดงถึงความรู้สึกนึกคิดนั่นเองนะคะ เป็นข้อคิดเห็นนะคะ ข้อเท็จจริงนะคะ ก็เป็นความจริงต่างๆที่เกิดรอบตัวเรานะคะ แล้วก็อย่างเช่นใบไม้สดมีสีเขียวจริงไหมจริงนะคะ เป็นสิ่งที่เราเห็นจริงในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ใบไม้สดจะมีสีเขียวคงจะไม่เป็นสีอื่นนะคะ ถ้าเป็นสีน้ำตาลก็จะเป็นใบไม้แห้งใช่ไหมคะ อันนี้ข้อเท็จจริงนะคะ ความรับรู้สภาพธรรมชาติที่เกิดกับมนุษย์นะคะ เช่นอะไร หลานชายนะคะ ไม่ใช่หลายชายนะคะนักเรียน หลานชายตัวอ้วนจำม่ำนะคะ นะคะ ข้อเท็จจริงไม่เปลี่ยนแปลงในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ ก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงว่างั้นเถอะ เช่นอะไรนะคะ ซากุระออกดอกเต็มต้นนะคะ นะคะ อันนี้ก็ให้เราได้เห็นถึง ข้อเท็จจริงนะคะ ต่อมาจะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อมีปัจจัยที่เปลี่ยนไปนะคะ เช่นอะไร ต้นซากุระมีแต่ใบในฤดูร้อนนะคะอันนี้ก็จะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเมื่อมีปัจจัยมาทำให้เปลี่ยนไปนะคะ ต่อมาสิ่งที่เกิดขึ้นดำรงอยู่เสื่อมสูญไปนะคะ เช่นอะไร เมื่อวานกุหลาบตูม วันนี้กุหลาบบานนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อเท็จจริงก็คือตามกาลเวลานะคะ ต่อมามนุษย์เป็นผู้สังเกตการณ์นะคะ นะคะ มนุษย์เป็นผู้สังเกตการณ์นักเรียนสังเกตไม่มีสระอุนะคะ อันนี้ครูพิมพ์ผิดนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกทิศนะคะ ทิศนะไม่ใช่ทิศตะวันออกนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก อันนี้ ก็เป็นข้อเท็จจริง เพราะไม่มีบ้านใครที่พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกนะคะ ต่อมามนุษย์ทุกคนรับรู้ได้เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นเราทุกคนเห็นรุ้งมี7สีนะคะ เราก็จะเหมือนกันเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ วิเคราะห์ข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นกัน เรามาดูลักษณะของข้อเท็จจริงนะคะ 1เลยมีความเป็นไปได้นะคะ 2มีความสมจริงนะคะ 3มีหลักฐานเชื่อถือได้นะคะ 4มีความสมเหตุสมผลนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นข้อคิดเห็นล่ะเป็นยังไง ข้อคิดเห็นแสดงความรู้สึกนะคะ แสดงความคาดคะเนเมื่อกี้ที่ครูบอกไปแล้ว มักจะมีคำว่าว่าควรควรจะนะคะ อาจจะพวกนี้นะคะ แล้วก็มีข้อความเปรียบเทียบนะคะ แล้วก็มีความคิดเห็นของผู้พูดนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นข้อคิดเห็นนะคะ จะเป็นข้อคิดเห็น ต่อมานะคะอันนี้ดูตัวอย่างนะคะ การอ่านเพื่อข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นเนาะนะคะ ประเทศหนึ่งๆนะคะ ต่างมีระบบการปกครองแตกต่างกันออกไป ประเทศรัสเซียได้ชื่อว่า เป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบบสังคมนิยม ไม่มีศาสนา ไม่มีพระมหากษัตริย์นะคะ ถ้าข้าพเจ้าต้องมีชีวิตอยู่ที่นั่นคงอึดอัดมิใช่น้อย เพราะข้าพเจ้าถือว่าทั้งสองสถาบันคือศูนย์รวมจิตใจของทุกคนนะคะอันนี้ นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการอ่านนะคะ เพื่อแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นเนาะนะคะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเห็นไหมประเทศหนึ่งๆนะคะ ต่างมีระบอบการปกครองแตกต่างกันออกไป ประเทศรัสเซียตัวหนังสือสีน้ำเงินนะคะ ก็จะเป็นข้อเท็จจริงเนาะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะคะ แต่ส่วนตัวหนังสือสีแดงอันนี้จะเป็นข้อคิดเห็นนั่นเองนะคะ มาจากความรู้สึกนึกคิดของเรานะคะ นะคะ ทีนี้ข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นเมื่อกี้ก็ครูก็ได้พูดไปแล้วด้วยนะคะ ลักษณะข้อเท็จจริงเอาง่ายๆเลยนะคะ จริงเสมอพิสูจน์ได้จริง เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอะค่ะนักเรียนเนาะ แต่ถ้าลักษณะข้อคิดเห็นคือคิดไปเองนะคะ ยังพิสูจน์ไม่ได้ ไม่มีข้อพิสูจน์ได้นั่นเองเนาะนะคะ ยังไงก็เราก็ต้องมีวิจารณญาณในการ ดูข้อความหรือว่าดูสื่อต่างๆว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือเป็นข้อคิดเห็น จำง่ายๆข้อเท็จจริงคือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงสามารถพิสูจน์หรือว่ามีหลักฐานสามารถเชื่อถือได้ แต่ถ้าข้อคิดเห็นมาจากความนึกคิดของเรานั่นเองนะคะ ค่ะ วันนี้ครูก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเจอกันในคาบเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงก็ เจอกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปค่ะ นะคะ ในคาบนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ